สาเหตุของการบาดเจ็บเส้นเอ็นหัวไหล่นั้นสามารถเกิดได้สองกรณี สาเหตุแรกคือการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งมีแรงกระทำโดยตรงต่อข้อไหล่ อย่างเช่นอุบัติเหตุทางการจราจร หรืออุบัติเหตุที่เกิดจากการกีฬา นอกจากนี้อาจจะเกิดการบาดเจ็บลักษณะที่เป็นการบาดเจ็บซ้ำๆในท่าทางลักษณะเดิมๆ โดยการบาดเจ็บลักษณะนี้สามารถเกิดได้ในคนไข้ในทุกกลุ่มอายุ ส่วนกรณีที่สองคือการฉีกขาดจากภาวะการเสื่อม การบาดเจ็บในลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้สูงอายุ ซึ่งสามารถพบความเสื่อมที่เกิดขึ้นได้ในตัวเส้นเอ็นของตัวหัวไหล่ได้เอ็นข้อไหล่ ดังนั้นภาวะที่ต้องพึงระวังสงสัย การบาดเจ็บของตัวเส้นเอ็นข้อไหล่ ได้แก่อาการปวดไหล่หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุ ในกลุ่มคนไข้ทุกช่วงอายุ และในกลุ่มคนไข้ที่สูงอายุที่มีอาการปวดข้อไหล่ โดยสามารถเกิดขึ้นเองโดยที่ไม่ได้รับอุบัติเหตุมาก่อนก็ได้ ร่วมกับภาวะการอ่อนแรงไม่สามารถยกข้อไหล่ได้ เมื่อมีอาการเหล่านี้แนะนำให้มาพบแพทย์ เพื่อได้รับการวินิจฉัยและการรักษาอย่างทันท่วงทีแล้วสำหรับขั้นตอนการรักษาของภาวะเส้นเอ็นไหล่ฉีกขาดแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีแรกคือการฉีกขาดบางส่วน ในกรณีนี้สามารถรักษาด้วยวิธีการทางอนุรักษ์นิยมได้ เช่น การให้ยา การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งาน การทำกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดอาการอักเสบของตัวเส้นเอ็นและภาวะการฉีกขาดของเส้นเอ็นบางส่วนนั้น และเพื่อป้องกันการฉีกขาดเพิ่มเติมของเส้นเอ็นดังกล่าวอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ถ้าอาการไม่ดีขึ้น อาจจะต้องแนะนำพิจารณาวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดต่อไป กรณีที่สองคือการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด ในกรณีที่มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นทั้งเส้น ในกรณีนี้จะแนะนำให้รับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด โดยเทคโนโลยีการผ่าตัดในปัจจุบัน เราสามารถทำผ่าตัดด้วยวิธีการส่องกล้อง โดยเปิดแผลขนาดเล็ก และใส่อุปกรณ์กล้องขนาดเล็กเข้าไปทำการผ่าตัดภายในข้อ โดยที่ไม่ต้องมีการเปิดแผลใหญ่ และลดอาการบาดเจ็บของตัวเนื้อเยื่ออ่อนภายนอก ซึ่งสามารถทำให้การฟื้นตัวของผู้ป่วยเร็วขึ้นและดีขึ้น และสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วขึ้นด้วย